โอ้โห
โอ้ทิ้งลำลอยดีมากเลยครับ
โอ้โหหวานเจี๊ยบครับพี่น้อง
ไม่มีสั่นเลยอ่ะครับวันนี้อยู่กับเจ้า
ไม่
KISS FC นะครับอันนี้ก็หลังจากที่
ลำใหม่
ห่างหายจาก KISS ไปหลายปีอยู่เหมือนกัน
โอ้ 6 ปีใช่ไหม
ฮะ 6 ปี 5-6 ปีได้แล้วก็ตอนนี้ KISS เขาออกใหม่เป็น H7 นะครับอันนี้บอกว่าเป็นชิปที่โคตรพ่อโคตรแม่ที่จัดแรงและเนียนด้วยเดี๋ยวเราไปดู
H7
First Impression ในการบินครั้งแรกกันแบบว่าใส่แว่น
ตัวนี้เป็นยังไงตัวนี้เพิ่งประกอบเลยใช่ไหมนี่
ฮะ สดสดร้อนๆฮะ
โอเค
สดสดร้อนๆเลยอันนี้ก็จับคู่กับ T Motor นะครับ speed เป็น Hobby Wing นะครับผมแล้วก็ชุดภาพ
65
O3 ฮะ
O3
เบาๆเบาๆตัวนี้ก็ Dead Cat นะฮะเฟรม Dead Cat ด้วย
เป็น เยสแคท เฟรมของดีคาว
ถูกต้อง
บอกเลยว่าชุดนี้มาให้เต็มแน่นะครับแล้วก็มอเตอร์เป็น T มอเตอร์นะ F6
F60 Pro
ใช่แล้วก็ใบอวกาศ
ตัวนี้ 1,700 ใช่
ใช่จิมแฟน
ใบเป็นฟรีสไตล์เลยถูกต้อง
ใบฟรีตายนะอาจจะเสียงไม่ได้แบบว่าต้องการลั่นนะ
เราเอาจุยซี่จุยซี่นะอ่ะ
จุยซี่เอามาพร้อมเดี๋ยวรู้เรื่อง
เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วก็ใช้เป็นเดิมๆก่อน
โอเค
นะครับเดิมทุกอย่างเดิมยันเลดอันเนี้ย
สั่นคือสั่นละ
ถูกต้องเอาให้เห็นเลย
ปิดกันสั่นได้ไหม
มันไม่มีไอ้นี่อยู่แล้วนะพี่อ๋อหมายถึงว่าในตัวนี้ปิดอยู่แล้วครับ
อ๋อเหรอ ใน ปิดอยู่แล้วเพราะว่าเราจะดูอาการ
ใน O3
เดี๋ยวภาพมาสั่นคือสั่นไปเลยเราจะได้รู้เดี๋ยวจะจูนให้เห็น
ใช่สั่นให้เห็น โอ้ดีออกเยอะมาก แล้วตัวเนี้ย มี attitude บอกด้วย คุณรู้ได้ไงครับเนี่ย
แต่เราไม่ได้บันทึกOSD ไว้เหรอครับ
อ้าม โอเค โอ้ย attitude ก็มีรู้ได้ไงอ่ะ
โอ้ โหโอ้โหไป อะไรก็ได้อย่าเพิ่งตกนะ
โหอาการดีครับ
อยู่ไหนวะเนี่ยมองไม่เห็นแล้วโอ้โหโอ้โห โอ้โหมันเทอร์โบอยู่นี่โอ้ยมาไม่ทันแล้วไปไหนวะ
อันนี้ test altitude ครับโอ้ และลำลอยดีมากอาการลำลอยดีมาก
เอาสิเอาสิโอ้โหโอ้โห
ไม่สั่นอ่ะเฮ้ย
อันนี้ไม่มีจูนอะไรทั้งสิ้นนะ
โอ้
มันจะเป็นตัวพ่อได้ยังไงกับคิดเนี่ยมาสิเว้ย อันนี้บินแว่นนะครับไม่ได้บินตาเปล่านะบอกก่อน
โอ้เฉียดยอดไปทีนึง
ลอยกลางอากาศอยู่ไหม
อุ้ยมันเนียนอ่ะมันเนียนดีมาก
มันเนียน ตัวพ่อ เอาสิเอาสิ โอ้โห
โอ้ทิ้งลำลอยดีมากเลยครับ
โอ้โหหวานเจี๊ยบครับพี่น้อง
ไม่มีสั่นเลยอ่ะ
ไม่มีเลยเหรอ
ใช่ไม่มีสั่นเลย
บ้าไปแล้วไม่
จริง
ยังไม่ได้จูน
อาการดีมากเนี่ยอันนี้บินแบบไหลก่อนอันนี้ altitude อยู่ที่แบบ5 เมตร6 เมตร7 เมตรอ่ะชูขึ้นไปเนี่ยบอกเลยเนี่ย20
เฮ้ยบอกด้วยเหรอ
เมตร30 เมตรบอกเลย
อ่ะแล้วมันคำนวณจากอะไรวะ
น่าจะ
บาโลเหรอ
มันมีบาโลในตัวพี่
เย็ดเค
ตัวเนี้ย คุณรู้ได้ไงอะครับ
พ่อจะเทพยังไงวะเนี่ย
อันนี้ก็ O3 OSD ออกหมดครับแล้วก็มี temp มีอะไรวัดแบตบอกหมดทุกอย่าง
โอ้
ใช่ มี throttle มีโอบอกหมด RSSI แจ่มมาก อันนี้ลองบินแบบกลางก่อนนะครับ
อือหือ โอ้ย
โอ้โห
โอ้โห
อยู่
โอ้โหแน่นอนว่ะ เอาให้สั่นเลยเอาให้สั่นเอาให้สั่นก่อนเพราะว่าจะได้รู้ไงว่าแบบตรงไหน
ทิ้ง
คือ
มาทิ้งมาเลย
โอ้โหมึงทิ้งจาก
โอ้ยนิดนึงนิดเดียวเลยอ่ะแบบแค่จึ๊กนึงโอ้ยน้อย
โอ้โห มึงทิ้งจากตึกสูงขนาดนั้นมึงไม่สั่นก็บ้าแล้ว
ถ้างั้นเดี๋ยวลองทิ้งแบบ
โอ้โห เอาโอ้โหโอ้โหโอ้โห ไม่
บ้า
ไอ้เชี่ย นี่มึงยัดข้างบนแล้วยัดสติ๊กลงมาอีกอะ โอ้โห
โอ้เด้งดีมากเด้งดีมาก หมดนะฮะอันนี้
โหสุดจริงครับพี่ โอ้โหตัวนี้ชุดเต็ม เป็นไงบ้าง
ดีเลยดีโคตรโคตรดี และอาการนุ่มร้อนแบบจับได้อะ มันก็แบบไม่ได้จี่มากแล้วก็หัวการลำไม่คิดว่าแบบ จังหวะโยนปุ๊บเคว้ง ฟิว ลอยโอ้ลอยดีลอยดีรอบมันทำมาดีมาก
รอ อย่างนี้เล่นท่ายาวอ่ะ
นะฮะแต่นี้ก็
โอเคแต่ตอนนี้เป็นไงไฟแรกแบบไม่ต้องจูนไม่ต้องอะไร10
คร่าวๆ
แต้มให้เท่าไหร่
ให้11ได้ไหม
เย้
มันเท่เกินอ่ะ
ต้องยอมเขาแหละครับโอเคครับสำหรับ
จริงของจริง
KISS FC Hobby Wing 65 แล้วแรงมาบ้าง65 แรงไหม
โคตรโคตร โคตรโคตร แต่
<laughs> แล้วเฟรมเบาดี
โอ้เฟรมอาการดีมากเฟรมเบาเบาแบบเบาเลยตัวนี้แล้วก็ด้วยใบมันก็ฟรีสไตล์อยู่แล้วเนาะ
ใช่
สำหรับไอ้นี่โดยเฉพาะ
ถูกต้อง นี่ แล้วก็มอเตอร์นะครับ F60 นี่
นี่ Pro V
ใช่
เดี๋ยวขอไปลองติด GPS ด้วย
ตัวนี้ไม่ต้องไป LR นะ ไม่ต้อง long range นะ ไม่ต้องไปแบบบินอย่างนั้น
ใช่
บินแรงต้องแบบนี้ นี่ต้องใช้ตัวนี้
ของแท้ของแท้
โอเค
แจ่มครับ
ไป